ที่นี่คือฆูนุงซีลีปัต ยอดเขาในอำเภอเบตงจังหวัดยะลาที่ว่ากันว่ามีทะเลหมอกให้ชมเกือบทุกวันตลอดทั้งปี ซึ่งจากที่เคยไปมา 3 ครั้งก็ดูจะเป็นเรื่องจริงครับ เพราะผมเจอหมอกทุกครั้งเลยมากบ้างน้อยบ้างปะปนกันไป แต่ที่แน่นอนเหนือสิ่งอื่นใดคือไม่ว่าจะมีทะเลหมอกหรือไม่วิวที่รออยู่บนนั้นก็จะสวยงามมากๆอยู่ดี และผมคิดว่าช่วงเวลาที่เหมาะแก่การไปพิชิต คือหน้าร้อนแบบนี้เนี่ยแหละครับ ซึ่งใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถไปจองล่วงหน้าได้ที่เพจนี้เลยนะครับ มีทั้งแบบ one day trip และ 2 วัน 1 คืน ส่วนตัวแล้วเนี่ยผมเชียร์แบบค้างคืนครับ เพราะว่าเต็มอิ่มกว่าเยอะเลย โดยค่าใช้จ่ายอยู่ที่ 800 บาทต่อคน รวมอาหาร 2 มื้อ เต็นท์และคนนำทาง อ่ะ ทีนี้พอจองเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็เดินทางมาที่จุดนัดพบครับ นั่นก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวกะลาอันนาเซีย พอสักประมาณบ่าย 3เนี่ยไกด์ของเราก็จะมารับไปจุดเริ่มเดิน ซึ่งจากจุดเริ่มต้นไปยังยอดเขาระยะทางอยู่ที่ประมาณ 2 กิโลเมตรครับ ส่วนใหญ่จะเป็นป่าสวนยาง ซึ่งเดินไม่ยากหรอกครับ แต่ก็จะมีทางชันมาทักทายบ้างประปราย และในที่สุดแล้วเราใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงก็ขึ้นมาถึงแคมป์ ซึ่งบนนี้เนี่ยมีเต็นท์กางรอไว้เรียบร้อยแล้ว มีห้องส้วมให้ใช้ มีร้านค้าให้ซื้อขนมกับเครื่องดื่ม แล้วก็มีเครื่องนอนให้เช่าด้วย สะดวกมากๆ และหลังจากเก็บสัมภาระเข้าเต็นท์เรียบร้อยแล้วก็ได้เวลาเดินขึ้นยอดฆูนุงซีลีปัต ซึ่งจะใช้เวลาราวๆ 20 นาที และนี่คือวิวในตอนเย็นครับ เขียวขจีสบายตา ทีนี้พอดื่มด่ำวิวเย็นเสร็จแล้วเนี่ยก็เดินกลับลงมาที่แคมป์ล้อมวงปิ้งย่างกันอย่างสนุกสนานก่อนจะแยกย้ายเข้านอน และหากใครมาในช่วงฤดูร้อนเนี่ยก็จะสามารถเดินขึ้นยอดตั้งแต่ตี 3ตี 4เพื่อไปถ่ายรูปทางช้างเผือกได้แบบนี้นะ รับรองว่าตระการตาสุดๆเลย ทีนี้ในตอนเช้าพอพระอาทิตย์โผล่มาจากหลังยอดเขาเนี่ยเราก็จะได้เห็นวิวสุดอลังการพร้อมกับบรรยากาศที่ดีงามมากๆ แต่รอบล่าสุดที่ผมไปเนี่ยหมอกค่อนข้างน้อยครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นวิวก็ยังสวยงามมากอยู่ดี มี layer ภูเขารายล้อม มองไปทางไหนก็ฟิน ส่วนถ้าวันไหนมีทะเลหมอกแน่นๆหน่อย สิ่งที่จะได้เห็นก็จะประมาณนี้ ต้องบอกว่ารูปเซตนี้เนี่ยผมถ่ายช่วงเดือนมีนาคมนะครับ ก็อย่างที่บอกไปนั่นแหละฮะว่าเชียร์ให้มาในช่วงฤดูร้อน มันสวยจริง และในขณะที่เรากำลังชมวิวเพลินๆเนี่ยไกด์เขาก็จะขนข้าวของขึ้นมาทำอาหารให้เรากินบนยอดเลยนะ โดยมีพี่เสือแมวเจ้าถิ่นผู้โด่งดังคอยกำกับดูแลอยู่ใกล้ๆ ทีนี้พอเต็มอิ่มกับความงดงามบนยอดเขาฆูนุงซีลีปัตแล้วเนี่ยสักประมาณ 8 โมงเช้าเราก็เดินลงไปเก็บของที่แคมป์และมุ่งหน้าลงจากเขา ถือเป็นอันจบภารกิจพิชิตยอดเขาแห่งเมืองงามชายแดนด้วยความประทับใจสุดๆ เอาเป็นว่าขอยืนยันอีกสักครั้งหนึ่งครับว่าที่นี่สวยงามคุ้มค่ามากๆ ไม่ว่าจะมาสักกี่ครั้งก็ชอบเสมอ และผมเชื่อเหลือเกินว่าทุกคนที่ได้มาก็น่าจะรู้สึกไม่ต่างกัน มีโอกาสต้องลองนะครับ รับรองว่าดีงามแน่นอน